สวัสดีเจ้า สาวนาสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน ตอนนี้ก็สาวนาพาเพื่อนมาอยู่โคเองนะคะ มาดูดอกซากุระนี่เป็นซากุระอีกสายพันธุ์ อีกพันหนึ่งนะเพื่อนๆ ภาษามนา มาช้าไปนานเพื่อนเห็นไหม ใบมันขึ้นแล้วเพื่อนเห็นไหม ตอนที่มัน บานนะใบมันจะไม่ค่อยมีนะมันจะสวยแล้วจะเป็นพวงเป็นพวงนะเพื่อน
いいからいいから一番。無理かもしれないよ。無理かもしれないけど撮ってみる。
พันธุ์นี้เขาเรียก YAE ZAKURA นั่นเพื่อน YAE ZAKURA เห็นไหม ถึงใบมันขึ้นนั้นเพื่อนมันก็ดูสวยนะเพราะมันเป็นพุ่มเป็นพวงน่ะ เป็นพวงเป็นพวง ภาษาเหนือเป็นปุกเป็นปุก เป็นปุกเป็นปุกแน่ งามงามนะ แต่พันนั้นนะพันที่บานแล้วร่วงไปนะเพื่อน พันนั้น ชื่อมันยาวมันเพื่อน ชื่อมันจะยาวมากเลยภาษามนาจำยาก แต่พันนี้ชื่อเขาคือ ซากุระเอ้ย YAE ZAKURA นั่นเพื่อน
そうなんだ。やっぱりなんか感じるもあるんだろうね、みんなそこで。
นี่จะเป็นสีขาว นี่ก็เป็นอีกพันหนึ่งนะเพื่อน มันจะมีหลายสายพันธุ์มากๆเลยนะเพื่อนซากุระ จะมีกัวสาวมนาเห็น อะไรนะ ข้างนอกอะที่เขาติดไว้ข้างนอกน่ะ มันมี20 กว่าพันนะคะเพื่อน ไอ้ที่ติดที่ปลูกติดกับพื้นดินอย่างเงี้ย นั่นก็ซากุระนะคะ มันเป็นอีกพันหนึ่ง มี20 กว่าพันนะเพื่อนนี่สิไหมนี่เป็นสีขาว มืด คน ชาติไทยประเทศไทยยังไม่เห็นเลยมั้ย เห็นไหมตรงนี้ก็ดอกเล็กเพื่อนๆมันมีหลายพัน <laughs> นี่ก็อีกพันหนึ่ง เห็นไหม แต่พันนี้อ่ะพันนี้สวยเพื่อนๆทั้งสีขาวสีชมพู โอ้โหมันเหมือนแก้มเด็กเลยเพื่อนๆเห็นไหม เหมือนแก้มเด็กหน้าหนาวเลยนะเพื่อน เด็กประเทศญี่ปุ่นเนี่ย เวลาหน้าข้าวหน้าหนาวหน้าหนาวหิมะตกนั้นเพื่อน แก้มนี่จะแดงเหมือนลิงโกะเลยเพื่อน เหมือน อะไรนะ เหมือนแอปเปิลนะแอปเปิลแอปเปิล เหมือนมากๆเลยแอปเปิลเพื่อนๆ แก้มนี่แดงสองข้างเหมือนแอปเปิลเลย เด็กๆหนาว นี่ฝนใกล้จะตกแล้วนั่นเพื่อนเดี๋ยวตอนเย็นนี่ฝนตก เห็นไหมเห็นไหมไม่มีแดดเลยเพื่อน เดี๋ยวไปดูอีกต้นต้นนู้น สวนสนุกที่นี่นะเพื่อน <laughs> บุญไกลกุกุยิน โตอโนโถยกะละ คิตันเนี่ย มาไกลนะ กระเป๋าวางเต็มสงสัยมาต่างจังหวัด หรือคนต่างชาติอะไรนั่นแหละ คนไทยยังไม่เจอนะเพื่อนเจอฟิลิปปินส์อินโดนีเซียเกาหลี อินโดนีเซีย เวียดนามเวียดนามอ่ะนะ เวียดนามภาษาญี่ปุ่นเบ็ดตกน้ำ เบ็ดตกน้ำอ่ะ เอาคนไหนพูดภาษาญี่ปุ่นพูดว่า ประเทศเวียดนามนะถ้าพูดไม่ถูก เป็ดตกน้ำนะเพื่อนเป็ดตกน้ำนะ เป็ดตกน้ำ เป็ดตกน้ำเป็ดตกน้ำมาพูด <laughs> พันนี้ก็อีกพันหนึ่งนะเพื่อนสวยสวยเห็นไหม เห็นไหม แต่ถ้ามันมีแดดมันยิ่งสวยแล้วนะมันเพื่อน จึ๊กจึ๊ก เป็ดตกน้ำเป็ดตกน้ำ จ้าไปก่อนเด้อ ขอบคุณทุกคนที่รับชม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาทักทายและเป็นกำลังใจให้ภาษาวนาขอบคุณมากๆขอบคุณมากมาย เดี๋ยวนี่ก็อีกพันหนึ่งนะเพื่อนเห็นไหมสีแดง ไก่กุกกุยินสงสัย ปะเกะเกะ โมสกุชิโต เพื่อนพามาปิกนิกเนาะ ปิกนิกอะไรอะไร เห็นไหม เจอคนเวียดนามเห็นไหม น่ะ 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 น่ะคนเวียดนาม きれい。うん。あと、トロトロ。うん。ป้าป้า สาวนาจะกลับแล้วเพื่อน ไปไหนมาไหนนะเพื่อนไปได้ไม่นานหรอก แป๊บเดียวกลับแป๊บเดียวกลับ โอ้ปิกนิก ปิกนิกปิกุนะ ภาษาญี่ปุ่นจะพูดอะไรจะมีกุ มีอะไรนะ โตะนั่นเพื่อน อย่างปิกนิกจะมีมันจะต้องพูดว่าปิกุนิกนะมีกุ ปิกุนิก บ้านเราก็ปิกนิก
ここ、ラオはダメな。もう出入るもダメ。
ที่นี่นะเพื่อน
いないでしょ、お酒飲んで。
ที่นี่นะห้ามนำเหล้านำสาเกข้าวมานะ ถ้า เห็นไหมไม่มีใครดื่มนะคะ ไม่มีใครดื่มเหล้าดื่มสาเกนะเพื่อนไม่มีนะ ห้ามนำข้าว กฎคือกฎนะคะ ขยะเห็นไหม กินแล้วก็เก็บกลับบ้านด้วยนะเพื่อน ถ้าไม่ทิ้งที่นี่ก็หิ้วกลับบ้านนะหิ้วข้างนอกเอาไปทิ้งข้างนอกนะ สะอาดเพื่อนๆบ้านเขามันเคารพกฎนะเพื่อน ถ้าคนเรานะเขาห้ามถ้าเคารพกฎนะเพื่อน มันจะดีนะเพื่อนมันก็จะสะอาด ดูไปทางไหนก็สะอาดเรียบร้อย ภาษามานานนะมาอยู่ญี่ปุ่นนะเพื่อน ติดเป็นนิสัยนะ ถ้ากลับเมืองไทยนี่ มันเป็นนิสัยมันก็ทำเหมือนที่อยู่ญี่ปุ่นอะ ภาษามานากลับ ไปเที่ยวที่ไหนนี่ขยะ โจ้นะไปเมืองไทยนะเพื่อนๆภาษามนา แกล้งเอากระดาษทิ้งน่ะ ว่าเลยนะเก็บขึ้นมา เอาทิ้งทำไม จะเป็นประเทศไทยก็แล้วแต่ อย่าทำอย่างนี้เขาด่าเลยนะเพื่อนว่าเลยนะ ยังขับรถนั่งอยู่ในรถเนี่ยเปิดกระจกนะ แล้วก็ทิชชู่อะไรเอาทิ้งไปข้างทางนั่นเพื่อน โอ้โห โมโหใหญ่เลย จะเป็นประเทศไทยก็ช่างเถอะเพราะว่า อย่าทำอย่างนี้อย่าทำนิสัยแบบนี้ เพราะสาวมนาก็ไม่อยากจะทำนะ ถึงไม่มีเขาก็ไม่อยากจะทำนะเพื่อนมันนั้นติดเป็นนิสัยแล้วนะ อย่างกลับบ้านพาญาติพี่น้องไปไหนเนี่ย สาวมันน่าจะ เข้มงวดนะเพื่อนอย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะ มันติดเป็นนิสัยนะ เห็นไหมเพื่อนต้นซากุระเห็นไหม
大きいさ。
โอ้โหสงสัยต้นดึกดำบรรพ์แน่ๆ
これが一番上さ。これ、名前、ソメイヨシノ。これが、
โกโกนี้
これがいっぱい咲くやつ。大きい。これもう終わったけど。ソメイヨシノな、名前。
อืม
英語もあるでしょ。
อืมอืม
ソメイヨシノ。
อืม เพื่อนดูเองก็แล้วกัน <laughs> ตรงนี้จะใหญ่มากจะเป็น ใจกลางเมืองของโตเกียวนั่นเพื่อน ใกล้ๆบ้านครัวสาวมนานี่เอง สาวมนานั่งรถไฟมาประมาณ ป้า โกโกอีเอกลาโกโกนี่ นันนำปุ่ง
5キロぐらい。
อ๋อประมาณ5 กิโลนั่นเพื่อน ไม่ไกลไม่ไกล เมื่อก่อนพาลูกพาหลาน มานั่งเล่นตรงนี้แหละเพื่อน ปีที่แล้วเนาะปีที่แล้ว
シンガームバンナケホ半分。
อ๋อใกล้ๆนี่เองนะ ใกล้ๆมันกว่าสาวมนานี่เอง
まっすぐはな。
มันมีมอไซค์ขับมอไซค์มาเลยเนี่ย ไปก่อนเด้อ เมื่อกี้ก็จะไปก่อนเด้อเดี๋ยวเอาบรรยากาศรอบๆ โอ้โหกาตัวใหญ่มากเพื่อนๆเห็นไหม มันจะมาจิกอาหารน่ะคนที่มาปิกนิกอ่ะ ถ้าไม่มีใครนั่งเฝ้าเนี่ยนะเพื่อนหรือว่ามีอยู่คนเดียวหรือว่า มันไม่กลัวนะเห็นไหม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  เห็นไหม เห็นไหมมันหิวแล้วอ่ะเนาะ เห็นไหม